โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาเสนอกันค่ะ
นั่นคือ
งานอะไรงานอะไร
World Cup Party 2010
งาน World Cup Party ของเรานะคะ จะจัดขึ้นที่ร้านฮอนบาร์ค่ะ ในวันเสาร์ที่ 12 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ
ราคาบัตรราคาบัตร
ราคาบัตรผู้หญิงเท่าไหร่คะ
ผู้หญิงนะครับ 150 บาท
ผู้ชายค่ะ
299 บาท
แล้วครึ่งเพศอ่ะ
ถ้าครึ่งเพศอ่ะ
ครึ่งคนครึ่งเพศ เราคิดหน้างานดูว่าครึ่งไหนครึ่งไหน
ดูก้อยกันหน้างาน
อ่ะงานมีอะไรครับคุณเฟีย
ในงานมีแดนเซอร์สาวสวย มีเหล้าเป็น 100 People นะคะ
โอ้โห
วงมิกเซอร์ฟรีตลอดงานเลยค่ะ
กับแก้มด้วยโอ้โห
แก้ม ตลอดงานเหมือนเช่นกันเหมือนกันค่ะ
งานเราเริ่ม1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะ
ของรางวัลมีอะไรบ้าง
และที่พลาดไม่ได้ครับของรางวัลของเราที่ท่านเห็นนี่เลยนี่ท่านเลย
เอาไปเยอะเลย
เอาไปเลยเอาไปเลยแจกไม่อั้นอยู่แล้วงานนี้นะครับพบกับเกมแฟนพันธุ์แท้ฟุตบอลโลกใครตอบได้แจกเลยจริงๆ
เรามีเกมและของรางวัลมากมายค่ะ
เสื้อของเราเป็นของจริงทุกตัว
ตอบเองได้ไหมตอบเองได้ไหม
ตอบเองไม่ได้
ไม่ได้
คนมาเล่นเท่านั้น
วันนั้นมีเบอร์อะไรบ้างวันนั้น
แล้ววันนั้นคุณจะพบพลาดไม่ได้เลยกับนัดหยุดโลก
นั่นแหละครับ
อาร์เจนตินากับไนจีเรีย
โอ้โหตอนนี้จะส่งวิ่ง
เฉยๆ
มีเมียหนีเมียมา
มีผัวดีผัวมาดูว่าคนเดียวสนุกอะไรดูกับเพื่อนเป็นกลุ่มๆ
ครับผม
เจอกันค่ะที่ร้านฮอนบาร์ค่ะ ในวันเสาร์ที่ 12 มิถุนายนนี้นะคะ ตั้งแต่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปจนถึง 5 ทุ่มเลยทีเดียวค่ะ
ซื้อบัตรที่ไหน ซื้อบัตรที่ไหน ซื้อที่ไหน
นี่เลยนี่เลยซื้อบัตรที่หน้าร้านฮอนบาร์ได้เลย
ได้ครับวันนั้นได้เลย
หรือว่า
ติดต่อสุสานคุณสุ
เบอร์โทรศัพท์
089 ค่ะ 252787 ค่ะ
และเราจะรอท่านอยู่วันนั้น
พบกันวันนั้นครับ
จะมีสายหลังไมค์
ขายหลังไมค์ผู้ชาย 299 บาท
ผู้หญิง 150 บาทเท่านั้นนะครับพบกันวันนั้นนะครับ 12 มิถุนายนอย่าพลาด World Cup Party 2010 เย้ แล้วเออ
พบ